LISA ค่ะได้สัมภาษณ์สื่อใหญ่ที่จีน ประกาศชัดๆเลยนะคะว่าหนูอยากไปจีนมากๆ อยากเจอทุกคนแล้วก็คิดถึงอาหารจีนที่นู่นด้วย โอ้ยแอดบอกเลยว่าเป็นคลิปสัมภาษณ์ 10 นาทีกว่าๆที่โคตรน่ารักเลยค่ะทุกคน น้องออกมาบอกผ่านสื่อจีนแล้วนะคะ ว่าหนูอยากไปจีนมากๆ อยากเจอทุกคนที่นู่น แล้วก็คิดถึงอาหารจีนมากๆด้วย คือแอดขอโฟกัสเนื้อหาในการสัมภาษณ์กับสื่อที่จีนในคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าคำถามดีมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าน้องตอบคำถามได้แบบ ออกมาจากใจจริงๆอะในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะ แล้วก็น้องได้พูดถึงการทำงานค่ะในตำแหน่ง mentor เมื่อซีซั่นที่แล้ว พูดถึง member ในวง โดยเฉพาะน้องโรเซ่นะคะ ที่ชอบเลียนแบบคำพูดของน้องลิส เวลาสอนเด็กฝึกที่จีน และน้องก็ยังได้พูดถึงการเต้นของเพลงธีมในรายการเมื่อตอนซีซั่นที่ 2 ด้วย ว่าน้องภูมิใจมากที่ตัวเองสามารถเต้นน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะคะ พร้อมกับบอกความรู้สึกในการร่วมงานกับทางรายการอีกครั้งนะคะ ว่ายังไงซีซั่นนี้ก็ยังคงตื่นเต้นอยู่ว่าเราจะสอนเขายังไงดี จากนั้นนะคะน้องก็พูดถึงการเลือกเพลงแล้วก็การโชว์ใน stage เพลงของพี่ดีคุณ น้องบอกว่าโดยส่วนตัวหนูชอบเพลงนี้ของพี่คุณมากๆ ก็เลยเลือกมาแสดงบน stage ให้เด็กๆได้ดูกัน จากนั้นพี่สื่อก็แซวเรื่องการที่น้อง reaction ในซีซั่นนี้นะคะ พร้อมแบบหลายคนเอารูปมาทำเป็นมีม ซึ่งน้องขำมาก แล้วก็บอกว่าถ้าทำเป็นสติกเกอร์ได้ก็อยากใช้รูปตัวเองเหมือนกันค่ะ จะได้ส่งคุยกับแม่ แล้วพี่สื่อที่สัมภาษณ์ก็ถามถึงความรู้สึกต่อเด็กฝึกนะคะ มีพี่เหลียงเซินด้วยรวมถึงทีม Produce Panda แต่ยังไงก็เดี๋ยวลองไปฟังกันดูเองแล้วกันนะคะ ว่าน้องให้สัมภาษณ์ไปว่ายังไงบ้าง ยังไงใครยังไม่ดูเดี๋ยวแอดมินแปะ Link รับชมไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ